สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็ในเกม prequeltosoulknight เกมมือถือ pixelrpg ตะลุยดินแดนเหล่าอัศวิน เปิดใหม่ของทางค่าย X เซเว่น Game ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ เล่นได้ทั้งสองระบบนะ ทั้ง iOS และ Android นะครับผม เกมนี้มันจะมีภาษาไทยนะครับทุกคนเนาะเราไม่ต้องเข้าไปแปลภาษาเนาะนี่เลย กดเปลี่ยนได้เลยนะครับผมมีภาษาไทยนะ สำหรับวิธีดาวน์โหลดท้ายคลิปนะครับผมโอเคผมเดี๋ยวเราเข้าสู่เกมพร้อมกันเลยครับ มาแรกๆผมมันจะมีให้เราสร้างตัวละครใหม่เนาะแล้วก็กดสร้างได้เลยครับ ก็จะมีให้เราเลือก หน้าตานะครับผมมีเลือกทรงผมเนาะสีผม เลือกเพศได้นะครับผมชายหญิงนะ นี่ เลือกทรงผมนะครับโอเค เป็นไอ้หนุ่ม หัวแดงแล้วกันนะครับ หน้า เข้มๆหน่อยแน่แบบนี้แล้วกันนะครับผม โอเคตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อนะ โอเค ตั้งชื่อเสร็จกดตรงนี้ อ่าก็จะมีให้เราเลือกคลาสหรือว่าอาชีพนะครับผมก็จะมีอาชีพนักรบ นักธนู นักเวท Tempest นะครับผมแล้วก็ Animancer นะครับแล้วก็ผู้นำมาซึ่งแสงเนาะ แล้วก็ Aegis นะครับโจร อ่า Pyromancer หรือว่านักเวทไฟนะครับผม แล้วก็จะเป็น Herbalist นะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกสาย sup เนาะ แล้วก็จะเป็น Voidfarer นะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นพวก สายเวทมนต์ ธาตุมืดในพวกนั้นเนาะโอเคผมจะเล่นเป็นสาย สายเวทไฟแล้วกันนะครับผม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
อ่ามาแล้วครับผม อันนี้ก็จะเล่นผ่านเนื้อเรื่องเนาะนี่จะมีพูดคุยกับ เอ็น พี ซี นะกดข้ามไปเลยนะ อ่าอันนี้ผมต่อแป้นพิมพ์เล่นนะทุกคนนะเล่นได้สบายๆเลยนะ สำหรับถ้าใครเล่นผ่าน อ่าระบบมือถือหรือว่า Android เนาะสามารถต่อแป้นพิมพ์เล่นได้เลยนะครับผมนะไม่ต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมเนาะ กดข้ามเนื้อเรื่องไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูระบบ อ่าที่อยู่หน้าจอเป็นระบบ ยู ไอ กันเลยนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มบังคับนะครับผมด้านขวาก็จะเป็นปุ่ม skill เนาะ จะมีช่องให้เราใส่สี่ skill นะผมด้านขวาก็จะเป็น ปุ่มโจมตีทั่วไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นขวด เอช พี แล้วก็ขวด mana เนาะ ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกระเป๋าแล้วก็จะเป็น ทักษะ skill ต่างๆเนาะการใส่ skill อะไรพวกนี้นะครับ มามาลุยกันเลยอ่ะตรงนี้ก็จะเป็น อ่าแผนที่หรือว่า map นั่นเองนะครับนี่ monster ออกมาแล้วนะครับ ก็กดโจมตีไปครับผมนี่ใช้ skill ไปครับ จะมีกล่องปริศนาให้เราเก็บเลยนะเฮ้ยบอสบอส อ่าวิ่งก่อนครับวิ่งก่อน มามา นี่ใช้ skill ไปครับผม เกมนี้ผมเคยเล่นใน store ไทยมาก่อนอยู่นะนะครับมันจะมีเลือกได้สองอาชีพนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่การใส่ของด้วยนะโอเคเราเป็นสายเวทเราต้องหาพวก ค่า status INT เนาะ โอเค มาโอ้โหโอ้โหนี่จบไปครับผม เวทไฟนะ โอ้ย มาครับผมนี่ โหมอนจะเยอะไปไหนเนี่ย ลูกหมูป่านะ แล้วก็จะมีคู่หูแล้วเนาะคู่หูเราจะเป็นอัศวินนะทุกคน ไปเรื่อยๆครับผม ข้างล่างก็จะเป็นหลอด เอ็กซ์ พี เนาะ อัพเลเวลแล้วผมเลเวลสามแล้วแป๊บเดียวนะครับ อุ้ม skill ไป มีภาษาไทยนะ ดีมากนะผมเกมนี้นะ อันนี้ไม่อ่าไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะคนมันจะเป็นเซิร์ฟของจีนเนาะ อ่านะครับแต่มีภาษาไทยนะ อ่าเก็บของไปครับผมอ้าวมีข้าวเหนียวเลยนะ ถ้ามีส้มตำนี่อร่อยเลยนะ ปึ๊บโอ้โห อ่าถ้าเสียงของคีย์บอร์ดมันเข้าไปในคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะ อ่าฟาร์มของไปนะครับ โอเคเลเวลถัดไป อ่าพูดคุยไป อ๋อทักษะนะครับอ๋อจะมีให้เราอัพ skill นะทุกคน อัพ skill ได้เลยนะครับก็จะมีระบบแนะนำอัพ skill อยู่เนาะ ไป ลุยต่อครับผม skill มาครับผมนี่ ลุยลุยลุย อ่าเรามาเล่นดูนะคนนะ เป็นสไตล์ pixel RPG นะครับผม ระบบ action RPG นะ น่าเล่นนะทุกคนนะ ใครที่เล่น เซิร์ฟไทยมาก่อนก็ลองมาเล่นเซิร์ฟจีนดูนะครับผมนะ โอ้โหโอ้โหนัวมากครับตอนนี้ นี่ตูมไป โอ้โห drop ของครับ โอ้โห มี ระเบิดด้วยนะ ตูม นะครับ วิ่งตาม map ไปเลยนะผมนี่เห็นไหมมันมีลูกศรบอกนะว่าเราควรวิ่งไปทางไหนเนาะ โอเค ว่าไปครับ อ่าอันนี้น่าจะเป็นบอสแน่นอนครับผม หัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊ง แก๊งอะไรล่ะ มาหัวหน้าแก๊งโอ้โห มี skill เดียวนะเนี่ย นี่เรากดค้างครับผมเนี่ยชาร์จนี่ครับ ปล่อยลูกไฟสามลูกนะเรียบร้อยครับผม อ่าเก็บของครับพูดคุยกดข้ามไปครับ อ่าเก็บของก่อน เก็บเก็บ กลับเมือง ทะลุมิติไปครับผม อ่าแล้วก็มาอยู่เมืองหลักแล้วนะครับผม อ่านี่มามามา กดข้ามไปครับ อ่าเรามาเล่นดูนะทุกคนนะสำหรับเกมนี้เนาะใครที่ชื่นชอบแนว Pixel RPG นะครับผม นี่นะครับ อ่าก็จะมี quest ให้เราทำเนาะนี่นะครับ พวกโครงพวก quest อะไรต่างๆเนี่ยเรากดได้เลยนะครับเนี่ยกดตรงนี้นะครับ ก็จะนำทางให้เราเนาะ กดคำว่าไป ตรงนี้นะครับ quest เนาะมีระบบร้านค้าอะไรพวกนี้เนาะนี่ การเติมมงเติมเงินนะครับ เกมนี้ เอ็กซ์ เซเว่น Game ยังไม่ได้แจกโค้ดนะทุกคนยังไม่มีโค้ดแล้วก็คูปองเนาะ อ่านะครับยังไม่มีนะ แล้วก็จะมีระบบ อ่าฟังก์ชัน โหมดภาพซ้อนภาพเนาะ อ่าโอเค ผมขออนุญาตสอนวิธีการเติมเงินผ่านแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game เนาะ ให้ทุกคนเลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลยนะครับผมอย่างเช่นเติมแพ็คนี้กดติ๊กเข้าไปครับ หกหยวนแล้วกันติ๊กเข้าไป อ่าชำระเงินแบบนี้เนาะให้เรามาเปลี่ยนวิธีการชำระเงินครับตรงนี้เลือกเป็นเงินบาทไทยนะครับผมวิธีชำระเงินมีหลายช่องทางนะ True Money Wallet Bank Transfer PayPal นะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเลือก True Money Wallet นะสะดวกกว่าอื่นเนาะเติมง่ายกว่านะครับ โอเคมาจากนั้นเรากดชำระเงินได้เลยนะครับผมแค่นี้เองนะครับง่ายๆแค่นี้จบครับผม อ่าลองมาเล่นดูผมสำหรับเกม Prequel Prequel เนาะ to Soul Knight นะครับผม เกมแนว Pixel RPG นะครับ เปิดใหม่ของ เอ็กซ์ เซเว่น Game นะ มีภาษาไทยนะ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผมก่อนเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ โอเคผมพอเรามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม prequeltosoulknight แล้วนะครับผม จะเป็นเกมแนว Pixel RPG นะครับ ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้นะครับผม พอเราดาวน์โหลดเสร็จกดติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จจะขึ้นคำว่า Open แบบนี้นะครับผม ให้เรากดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับผม